สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะครับ วันนี้อยู่กับผมตามในรายการ CRYPTO มือใหม่สำหรับตอนนี้นะครับก็มีคลาส CRYPTO มือใหม่ในรุ่นที่ 3 เปิดรับสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ โดยในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ digital asset ความปลอดภัยต่างๆนะครับในโลกของ CRYPTO เราจะดูแลยังไงนะครับจัดการยังไง ส่วนอีก part หนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ NFT นะครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะได้เข้าใจว่า NFT คืออะไรนะครับ เราลงทุนกับ NFT แบบไหนได้บ้างนะครับ หาโปรเจกต์ใหม่ๆยังไงใช้เครื่องมือนะครับ ซื้อขายหรือ rarity ของตัวโปรเจกต์เนี่ยทำยังไง ซึ่งผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าถ้าใครยังไม่กล้าเปิดใจให้ NFT นะครับ อาจจะพลาดเหมือนในช่วง DeFi เริ่มต้นนะครับ Ethereum เริ่มต้น หรือแม้กระทั่ง Bitcoin เริ่มต้น เพราะว่าตอนนี้นะครับตลาดเนี่ยพุ่งมาที่โลกของ Metaverse แล้วก็ NFT เยอะมากๆนะครับ รวมถึงแบรนด์ต่างๆเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ถ้าเราเข้าถูกตัวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปที่ Line @moneyhero ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในประเด็น หรือตลาดหมีกำลังจะมา นักลงทุน CRYPTO จะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ ถ้าเรามาดูภาพรวมของตลาด CRYPTO นะครับ ตอนนี้ Bitcoin เนี่ยก็ sideway อยู่นะครับ คราวนี้ถ้าเรามา ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ตอนนี้เป็นไปได้ไหมว่าตลาดกำลังจะเป็น bear market แล้วนะครับ หรือว่าเป็นตลาดหมีแล้วนะครับ ตลาดหมีก็คือตลาดที่แบบมันช้าๆซึ่งซึมนะครับไม่เหมือนตลาดกระทิงเนาะที่แบบว่าซื้ออะไรก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว การลงทุนใน CRYPTO เนี่ยผมพูดอยู่เสมอนะครับว่า มันลงทุนได้ทุกสภาวะตลาดเลย เราก็แค่ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ ทีนี้ พอมาดูภาพรวมเนาะ อันนี้ผมเข้ามาที่เว็บ CoinGecko นะครับ เราจะเห็นว่า Market Cap ของคริปโตเนี่ย ตอนนี้นะครับอยู่ที่เกือบเกือบ2 trillion นะครับ หรือว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ คราวนี้ถ้าเราไปดูสถิตินะครับว่า มันเคยไป all time high ที่เท่าไหร่นะฮะก็จะเห็นว่านี่ตารางนี้นะครับ มันเคยไป all time high อยู่ที่3 trillion นะครับ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยก็ย่อลงมานะครับประมาณ1 trillion ในความเห็นผมตรงนี้คือไม่แย่นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูนะครับ ปี 2019 2020 เนี่ยมันก็เหมือนกับนิ่ง ๆ มาอยู่ที่หลักแสนแสนล้านนะครับ แล้วก็มาพุ่งตอนช่วงแถวๆมกรานะครับ ปี 2021 ที่แบบว่าพุ่งแรงๆนะครับ แล้วก็มา correct ก็ช่วงมิถุนาปีที่แล้วแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่นะครับ จะเห็นว่า cycle ของมันนี้เร็วมากๆนะครับ ตอนนี้คือเงินหายไปจากระบบ1 trillion นะครับ ผมว่ายังโอเคนะ ยังโอเคนะ ยังมีเงินอยู่ใน CRYPTO เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดเนาะ คือทั้ง Centralized ทั้ง DeFi นะครับ อยู่ในนี้หมดเลย ทีนี้ถ้าเรามาดูใน DeFi Llama อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งของ DeFi เป็นหลักเลย เงินที่อยู่ในระบบของ DeFi นะก็จะอยู่ที่เกือบ2แสนล้านนะครับ มันถือว่าลดลงมาประมาณ 50,000ไหมผมก็ถือว่ายังไม่ได้หายไปเยอะนะครับนี่ถ้าเราดู ปี 2020 นะครับ อันนี้คือมันเริ่มไต่ระดับขึ้นมานะครับ ก็มา peak น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็คือปี 2021 นะครับ ช่วงต้นปีก็เริ่มมาแล้ว อันนี้สำหรับดูข้อมูลเนาะว่า ทีนี้ในวงการ NFT บ้างนะครับ ต้องบอกว่าเริ่มต้นจริงๆนะครับ แต่ปริมาณการเทรดเนี่ยลดลงไปเยอะมากๆนะครับ จะเห็นว่ามันเริ่มมีการเทรดกันเยอะๆเนี่ยก็ประมาณสักช่วงกลางปีที่แล้วนะครับ ก็volume ต่อวันนี้ก็คือสูงมากนะครับทำเอาไอ้แพลตฟอร์มนะครับอย่าง OpenSea เนี่ยคือมีรายได้ติด top เลยนะครับตอนนั้นนะ volume การเทรดเนาะก็จะอยู่ที่20,000 ล้านนะครับใน NFT ผมถือว่า NFT นี่มันใหม่มากนะครับ มันใหม่จนไม่เราไม่มีอะไรมาเป็นมาตรฐานเลยครับว่ามันควรจะเป็นแบบไหนยังเป็นการลองผิดลองถูก แต่ว่านี่แหละครับคือ reward ของเรา ถ้าเรารอให้ตลาดเนี่ยมันเรียกว่า mature แล้วเนี่ยโอเค ความเสี่ยงลดลง แต่ว่าผลตอบแทนก็ลดลงด้วย ทีนี้ถ้าเราคุยกันเนาะมันก็จะมีโปรเจกต์ดีๆอยู่ แล้วก็เทรนด์เราก็เห็นชัดอยู่แล้วนะครับว่าโลก traditional เนี่ยพยายามกระโดดเข้ามาในฝั่งของ NFT เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็มันเรียกว่ามันทำอะไรได้เยอะแล้วกันนะครับผมว่ามันเปิดโอกาสให้กับตลาดเดิมนะครับตลาด traditional เนี่ยจะได้เข้ามาในโลก Digital Asset โลกของ NFT เนี่ยได้ง่ายกว่าการจะเป็น DeFi เป็นอะไรพวกนี้นะครับถามว่าพวกนั้นยังมีไหมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะทำให้เกิด mass adoption ได้ดีกว่าได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ในความเห็นของผมนะ <coughs> อ่ะทีนี้อีกตัวชี้วัดหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้สูงว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิดตลาดที่ซบเซาแล้วนะก็คือการทำธุรกรรมในฝั่งของ Ethereum นะครับมันลดลงเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆ อันนี้มันจะเป็นค่าแก๊สนะครับหรือค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมในฝั่งของ Ethereum ซึ่งตรงนี้จะเป็น on chain นะครับคือสามารถเข้ามาดูได้เลยแต่วันนี้ก็อาจจะน้อยลงเป็นพิเศษนะเพราะว่ามันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับตอนนี้เนี่ยคือต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 15 gwei นะครับคือช่วงที่ตลาด peak ๆเนี่ยมันไม่เคยต่ำกว่า100เลยนะครับคือสูงมากๆนะครับอันนี้ก็จะมีข้อมูลให้ดูด้วยที่ไหนเยอะที่สุดนะครับก็จะมี OpenSea นะฮะมี Uniswap V3 นะครับแล้วก็มีเหรียญ Tether นะครับที่ใช้งาน Ethereum เยอะนะครับถามว่า 15 gwei นะครับมันราคาถูกแค่ไหนก็นี่ครับประมาณ 0.81 ดอลลาร์นะครับเนี่ยคือถูกมากๆนะครับใครจะทำธุรกรรมอะไรเนี่ยตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีมากนะครับในฝั่งของ Ethereum นะฮะคราวนี้ถ้าเราพิจารณาจากทั้ง 3 อย่างนะครับ ก็คือภาพรวมของ เงินนะครับที่อยู่ใน Digital Asset แล้วก็โลก DeFi นะครับ NFT ผมมองว่ายังไม่ถึงกับตลาดซบเซามากขนาดนั้นนะครับหรือว่าตลาดหมีขนาดนั้น เพราะตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ลดลงแบบชัดขนาดนั้นนะครับโอเค ยอดการซื้อขายเนี่ยอาจจะลดลงแต่ว่าเงินยังอยู่ในระบบ คราวนี้ถ้าสมมติว่าหรือว่ามันนิ่งๆอย่างเงี้ยนะฮะ ไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะลงทุนอะไรได้บ้าง จริงๆผมก็พูดบ่อยอยู่แล้วนะ ว่าเราสามารถลงทุนอะไรได้บ้างนะครับช่วงที่ตลาดมันแย่ๆหรือว่าผันผวนนะครับอย่างแรกเลยก็คือการฝากในแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น แพลตฟอร์ม Centralized นะครับหรือว่าจะเป็น DeFi เองนะฮะ ตัวที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็น ใน Exchange เองเลยนะครับ มีหลายค่ายเลย ไม่ว่าจะเป็น Binance นะครับ ในไทยก็อย่าง Zipmex นะฮะถ้าเป็นแบบCentralized Lending Platform เนี่ยก็อย่างCelsius Network นะครับ BlockFi นะฮะหรือว่าจะเป็น Nexo อย่างเงี้ยครับแคมเปญก็ใช้ได้นะครับ ช่วงนี้ฝากใหม่ก็มีการแจก reward กันเป็น Bitcoin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ 20 ดอลลาร์บ้าง 30 ดอลลาร์บ้างนี่ก็ลองไปดูอันเก่าๆที่ผมทำก็ได้นะที่ทำซีรีส์การตามล่า Easy Money นะครับในโลกคริปโตอ่ะตลาดพวกนี้นี่คือไม่แย่นะ พวก stable coin เนี่ยนะครับถ้าเราฝากก็จะอยู่ที่ 10-15%นะครับคือไม่แย่เลยนะแล้ว <laughs> คือบอกเลยว่าไม่แย่นะครับก็แล้วแต่แพลตฟอร์มเนาะอันนี้ลองต้องไปค่อยๆไล่เช็คดูนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นในฝั่งของ DeFi นะครับ ตอนนี้ก็คงมี Anchor Protocol นะครับของฝั่ง Terra ที่ผลตอบแทนดูน่าสนใจนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 19%นะครับ ก็ไปลองดูเพิ่มเติมได้เราพูดถึงตลอดอยู่แล้วเนาะ ส่วนในฝั่งของ NFT นะครับตัวเรียกว่า Blue Chip หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ราคาร่วงลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ตัวที่ดีมาก ๆ เนี่ยอย่างพวก Bored Ape อะไรพวกนี้มันก็ลดลงมาไม่ถึง 50%หรอกครับ ถ้าใครสนใจจะเข้ามาในตลาด NFT เนี่ยจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่จะเก็บตัวเรียกว่าเป็น blue chip แล้วกันนะครับ ที่ราคามันลดลงมาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้มีเวลาศึกษาโปรเจกต์ดีๆนะครับ แบบไหนน่าสนใจนะครับ พวกนี้ก็ผมมองว่าเป็น long term เหมือนกันนะ ไม่ใช่แบบซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยครับ ในตลาดซื้อมาขายไปหรือ flip เนี่ยใน NFT มันก็ทำได้ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่timing ที่ดีที่จะเล่นในลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็จะได้ศึกษาหาความรู้กันเนาะฝั่งคริปโตก็เหมือนกันนะครับ อาจจะได้ไปหาโปรเจกต์ดีๆนะครับ ได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วเมื่อวานนะครับก็เป็นความรู้ใหม่ด้วยนะครับ ผมเพิ่งได้มีโอกาสได้ฟังในกลุ่ม community ไทยนะครับ ที่พูดถึงการ contribute นะครับหรือว่าการเข้าไปมีส่วนร่วมในโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย คืออาจจะไม่ได้ใช้เป็นทุนเป็นเงินเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปช่วยนะครับ คอยตอบคอยแปลข้อมูลนะครับ ช่วยให้โปรเจกต์นั้นๆเนี่ยมีคนได้รู้จักมากขึ้นนะครับ เข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นเนี่ยเขาก็จะให้ reward กลับคืนมาให้เป็นเหรียญบ้างนะครับ ให้เป็น NFT บ้างนะครับ แล้วแต่โปรเจกต์เลยนะครับ ซึ่ง case study ที่ผมไปฟังเนี่ยบางคนเนี่ยได้กันไปหลายสิบล้านนะครับ บางคนได้ฟังตัวเลขไม่ผิดนะครับ ได้ไปเกือบ100 ล้านเลยนะครับ คือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ คือมันทำได้เยอะมากนะครับ นอกจากการแค่เทรดซื้อมาขายไป โอเค อันนี้ก็เป็นความเห็นของผมนะครับในตลาดช่วงนี้ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เข้ามาทบทวนข้อมูลนะครับ ได้มาหาโปรเจกต์ดีๆ หาโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ยังลงทุนได้เหมือนเดิมนะครับ ผลตอบแทนนี่ไม่ได้แย่เลยนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆ มีความเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ